สวัสดีครับ ก็พบกับผมนะครับครูรุ่งศุภกรณ์โหมดมณีนะครับ กับวิชาประวัติศาสตร์นะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งสำหรับวันนี้เรามาเรียนรู้ในเรื่องของการแสดงความเคารพสถาบันหลักของชาติไทย จุดประสงค์ในการเรียนรู้ครับ อธิบายการแสดงความเคารพสัญลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทยได้ครูมีคำถามนะครับคำถามแรก สถาบันหลักของชาติไทยที่นักเรียนรู้จักมีอะไรบ้างครับ นักเรียนลองนึกดูนะครับ อยู่ไม่ไกลจากตัวเรานะครับ เราได้พบเราได้เห็น นึกออกไหมครับ สถาบันหลัก เราก็มีทั้งมีทั้งหมดสามสถาบันนะครับ นั่นคือสถาบันชาติ สถาบันศาสนา และสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ ที่เราได้เรียนรู้ในเรื่องของธงชาติไทยธงไตรรงค์เนี่ยนะครับ สีแดงคือชาติ สีขาวคือศาสนา สีน้ำเงินคือพระมหากษัตริย์คำถามต่อไป แล้วเราจะแสดงความเคารพต่อสัญลักษณ์สำคัญของชาติไทยเนี่ย สถาบันหลักเนี่ย โดยวิธีใดครับ เราทำความเคารพยังไง ธงชาติไทยนักเรียนก็ยืนตรงเนาะ เคารพธงชาติ พระพุทธรูปเราก็กราบไหว้นะครับ พระมหากษัตริย์นะครับ ถ้าเป็นพระบรมฉายาลักษณ์นะครับ เราก็ใช้การคำนับนะครับ ผู้หญิงก็ใช้ถอนสายบัวนะครับ ในการยืนตรงทำความเคารพ การกราบการไหว้ การคำนับ การถอนสายบัวนะครับ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนได้ชมวีทัศน์นะครับ เพลงสรรเสริญพระบารมี เพลงสรรเสริญพระบารมีเนี่ยก็เป็นเพลงที่สรรเสริญคุณของพระมหากษัตริย์ ซึ่งในสมัยก่อนเนี่ยเพลงสรรเสริญพระบารมีนะครับ เคยใช้เป็นเพลงชาติไทยด้วยนะครับ ในปีพศสองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด ถึงปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เนี่ยนะครับ เพลงชาติไทยนะครับ เขาใช้เพลงสรรเสริญพระบารมีเป็นเพลงชาติไทย เรียกว่าอันดับที่สามนะครับของเพลงชาติไทย เดี๋ยววันนี้เรามาฟังเพลงสรรเสริญพระบารมีกันครับ นักเรียนดูจากในภาพนะครับ ในภาพนี้ก็จะมีสองฝั่งนะครับ คือสัญลักษณ์สำคัญของไทย นะครับ และการแสดงความเคารพสัญลักษณ์ของไทย นะครับ ภาพแรกก็เป็นพระบรมฉายาลักษณ์นะครับของรัชกาลที่สิบ นะครับ อันนี้ ในการแสดงความเคารพเราก็ต้องยืนตรงนะครับ ขณะร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี นะครับ ข้อสองธงชาติไทยนะครับ เราก็ยืนตรงเคารพธงชาติขณะเชิญธงสู่ยอดเสา นะครับ ข้อสามภาษาไทยและอักษรไทยเนี่ย นักเรียนแสดงความเคารพด้วยการพูดและเขียนภาษาไทยให้ถูกต้องนะครับ มีหลายคนยังเขียนหนังสือผิดเยอะนะครับ เราต้องทบทวนดูนะครับ ต้องฝึกฝน อย่างที่สี่คือ ศาสนานะครับ ในการแสดงความเคารพ ศาสนาเนี่ยคือการที่นักเรียนนำหลักธรรมนะครับคำสอน มาปฏิบัตินะครับ เรามาดูการแสดงความเคารพทั้งหกข้อนะครับ สัญลักษณ์ของชาติเราข้อหนึ่งเมื่อมีการเชิญธงขึ้นสู่ยอดเสานะครับ ทุกคนควรยืนตรงเพื่อแสดงความเคารพธงชาติ นะครับ ครูเคยสังเกตทหารนักเรียนเขาเดินอยู่ข้างถนนนะครับปรากฏว่าตอนนั้น สิบแปดนาฬิกาเวลาเชิญธงชาติเนี่ย เราก็มีสองเวลาคือเวลาเช้าคือแปดนาฬิกาและเวลาเย็นคือ สิบแปดนาฬิกาเราจะชักธงขึ้นสู่สู่ยอดเสาเนี่ยนะครับสองเวลานะครับครูเคยเห็นทหารเขาเดินอยู่ข้างถนนปรากฏว่าผ่านค่ายทหารเนี่ย นะครับ สิบแปดนาฬิกานะครับเขาก็ยืนนะครับทำความเคารพ ธงชาติไทยเนี่ยเพลงชาติไทยเนี่ยกลางถนนเลยนะครับ สิบแปดนาฬิกา เพื่อเป็นการแสดงความเคารพข้อสองขณะร้องเพลงชาติและเพลงสรรเสริญพระบารมีทุกคนคืน ควรจะยืนตรงเพื่อแสดงความเคารพในสถาบันชาติ และสถาบันพระมหากษัตริย์ ข้อสาม พุทธศาสนิกชนทุกคนนะครับ ควรแสดงความเคารพศาสนวัตถุ เช่น พระพุทธรูปโดยการกราบการไหว้ ครูบอกเสมอนะครับ โดยเฉพาะนักเรียนชั้นป หนึ่ง ว่า พระพุทธรูปเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ตัวแทนของพระพุทธเจ้า ในห้องเรียนเราเนี่ยก็มีพระพุทธรูปอยู่นะครับ มีสัญลักษณ์ให้เรากราบไหว้อยู่นะครับ ข้อที่สี่ เมื่อเข้าไปในศาสนสถานเช่น วัดโบสถ์วิหาร ทุกคนก็ ควรให้ความเคารพนะครับ สำรวมกิริยามารยาท ไม่พูดคุยเสียงดัง แต่งกายเข้าไปก็ต้องแต่งกายสุภาพนะครับ เรียบร้อย นะครับ ข้อห้า เคารพสิ่งแทนพระองค์ เมื่อกี้ครูบอกไปแล้วว่าพระฉายาลักษณ์ก็คือภาพถ่าย อีกอย่างหนึ่งนะครับ พระบรมสาธิสลักษณ์เนี่ยก็คือภาพวาด จะเป็นภาพวาดที่เหมือนจริงนะครับ แต่ที่เราเห็นก็จะเป็นพระบรมฉายาลักษณ์นะครับ ที่เห็นบ่อยเป็นภาพถ่าย ข้อหก ประพฤติตนเป็นคนดี ตั้งใจเรียน มีความสามัคคีกันเนี่ยในห้องเรียนเนี่ยนะครับ รักสามัคคีกันนะครับ ทั้งหกข้อ สรุปนะครับ การแสดงความเคารพเนี่ยในฐานะที่เราเป็นคนไทย เราทุกคนก็ต้อง ควรเคารพในสถาบันที่ครูบอกแล้วว่าสามสถาบันคือสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทยนะครับ ต่อไปเรามาดูใบงานนะครับ ใบงาน ชุดที่หกนะครับ ในเรื่องการแสดงความเคารพนะครับ สัญลักษณ์ไทยเนี่ย ก็จะแบ่งเป็นสองตอน ตอนที่หนึ่งนะครับ ให้นักเรียนระบายสีแดงในข้อความที่ เป็นการปฏิบัติตนที่เหมาะสมต่อสัญลักษณ์ของชาติไทย
วันนี้นะครับ
แล้วก็ให้ระบายสีดำนะครับ
ผมได้นำเพลงชาติไทยนะครับของในหลวงของแผ่นไทย
หน้าข้อความที่เป็นการปฏิบัติที่ไม่เหมาะสมนะครับ
มาร่วม
นี่มีสี่ข้อ
จัดทำเอ็ม วี ครับ
ข้อหนึ่ง
ซึ่งเป็น เอ็มวีเพลงธงชาติของหลวงหลวงไทย
ยืนตรง เมื่อมีเสียงเพลงสรรเสริญพระบารมี
และที่คุณอาสันติก็ได้มาร้องเพลง
ข้อสอง แกล้งเพื่อนขณะยืนเข้าแถวเคารพธงชาติ
ธงชาติด้วยกันครับซึ่งก็เป็นเอ็ม วี ที่สำคัญ
ข้อสาม แสดงความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์ ข้อสี่ เก็บธงชาติไว้บนพานและวางไว้บนที่สูง ทั้งสี่ข้อ ส่วนตอนที่สองเนี่ยก็จะให้นักเรียนนะครับ เติมอักษรในช่องว่างให้ถูกต้องนะครับ มีทั้งหมดสี่ข้อนักเรียนลองดูว่า คำไหนอักษรไหนมันหายไปนะครับ ในเรื่องของการแสดงความเคารพนะครับ สถาบันของชาติไทยของเรา นะครับ ก็ก่อนจากนะครับ เช่นเคยนะครับ ขอฝากในเรื่องของการดูแลสุขภาพร่างกายของเรานะครับ การใส่แมส การเว้นระยะห่าง การล้างมือบ่อยๆ การใช้สเปรย์หรือเจลแอลกอฮอล์ ครูบอกแล้วให้นักเรียนพกติดตัวใช้ตลอดเลยนะครับ จะออกไปไหนนะครับ พกติดตัวไว้ และก็ประชาสัมพันธ์ด้วยในเรื่องของนักเรียนคนใดที่ประสงค์จะฉีดวัคซีนนะครับ นะครับ ไฟเซอร์นะครับสำหรับป้องกันนะครับ เชื้อไวรัสโควิดนะครับ เด็กตั้งแต่อายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ปีนะครับ ก็ตอนนี้ก็มีการเปิดให้ลงทะเบียนในเว็บไซต์นะครับ ของนนคิดนะครับ ฉีดวัคซีนนะครับ เขาก็ให้ลงได้นะครับ ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมหกห้าถึงวันที่สิบห้ามกราคมปีหกห้านี้นะครับ ก็ยังมีเวลานะครับ แต่การจะฉีดนะครับ จะต้องได้รับความยินยอมจาก ผู้ปกครองนะครับ ผู้ปกครองต้องอนุญาตนะครับ อันนี้ไม่บังคับนะครับ ว่าผู้ปกครองท่านใด จะให้ลูกหลานฉีดหรือไม่นะครับ ก็เป็นรอบแรกนะครับ วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ามกราคมให้ลงทะเบียนนะครับ ให้เรียบร้อย สำหรับวันนี้นะครับ ก็ ก็ขอสวัสดีปีใหม่ท่านผู้ปกครองด้วยนะครับ และพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ